เราจะไปทุกที่ที่มีของดี
มีของเด็ดเมืองนครพนม
เมืองนครพน ม สวัสดีค่ะพบกับรายการนคร
สวัสดีค่ะ พบกับรายการนคร ออนทัวร์
ออนทัวร์
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มผ้าพิมพ์ลายจากพืชอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าใบไม้แบบนี้หรือว่าพืชริมรั้วบ้านเรานะคะ จะสามารถเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างไร ใบไม้แบบนี้นะคะ เราจะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพี่ๆจากสมาชิกในกลุ่มนะคะ ในนี้ก็จะมีพี่ๆก็คือจะมีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ ที่อยู่รวมกัน
มีทั้งอิคิไกมาซูมาแก้วกริยานะคะ แล้วก็อีลิกอีดิโก้ค่ะ
โอ้โห
สี่แบรนด์ด้วยกันค่ะ
หลายแบรนด์เลยมีแต่คนเก่งๆเลยนะคะ
หลายแบรนด์ค่ะ
อยู่ในนี้
เราเพราะว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยบางทีเราก็แชร์ไอเดียกันนะคะ เหมือนกับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะช่วยกันปรับแก้ค่ะ
ช่วยกันพัฒนา
ใช่ค่ะ
ค่ะเพ็ญประภายาไทยสงฆ์นะชื่อเล่นเพ็ญประภาค่ะ หรือแม่เพ็ญนะคะ
ค่ะ ชื่อรุ่งอรุณนะคะนามสกุลนุตนูชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอสอบถามนะคะว่าทำไมนะคะถึงมีไอเดียในการนำใบไม้นำพืชมาพิมพ์บนผ้าค่ะจุดเริ่มต้นเป็นมายังไงคะ
จุดเริ่มต้นก็คือในเรื่องของคือเราเห็นใบไม้มันมีความสวยงามใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เราก็เอ๊ะมันทำได้หรือเปล่า เผอิญว่า ได้ติดตามในสนใจในเรื่องของ Eco Print อยู่แล้วก็ติดตามใน YouTube บ้าง ศึกษาเองบ้าง
ค่ะ
ก็ลองมาลองทำดูค่ะ เพราะว่าใบไม้แต่ละชนิดจะให้สีต่างกันในแต่ละฤดูก็ต่างกันด้วยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้มันไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งที่เราทำ คือเราต้องการความแตกต่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่า Eco Print เนี่ยมันเป็นมิตรกับธรรมชาติ เราสามารถที่จะเอาเสื้อผ้าเก่าๆ หรือผ้าเก่าของเราเนี่ยมาทำซ้ำใหม่ได้ ก็จะได้ลายใหม่ขึ้นมาได้เสื้อตัวใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ได้กระเป๋าใบใหม่ขึ้นมานะคะ นี่เป็นที่มาที่ว่าอยากทำสนใจอยากทำค่ะ
ถือว่าเป็น BCG รักโลกด้วยเลยใช่ไหมคะโอ้ดีเลยค่ะแล้วอย่างใบไม้หรือว่าพืชริมรั้วบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นใบอะไรคะที่เรานำมาใช้ในการพิมพ์ลายผ้า
ใช่ใช่ค่ะ ที่ใบลายที่จะให้ชัดที่สุดก็คือใบสัก
อืม
ใบสักจะให้ชัดที่สุด ใบเพกาคือลิ้นฟ้านะคะ แล้วก็ใบของ
ใบลำไย
กาสะลองก็ได้ ลำไย หรือสบู่เลือด
อืม
แต่ละชนิดจะให้สีที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วอยู่ที่การวางด้วยการดีไซน์ออกมาดีไซน์ลายดีไซน์แบบ
แล้ววิธีการขั้นตอนล่ะคะเรามีวิธีการยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนคร่าวๆนะคะขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนในการทำความสะอาดผ้าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดถ้าผ้าไม่สะอาดเนี่ยนะมันจะไม่สามารถที่จะ ดูดสีได้
อืม
เมื่อเราทำความสะอาดผ้าเสร็จแล้วก็เอาผ้าไปแช่ในสารที่ช่วยติดสี นะที่ช่วยดึงสีจากใบไม้ออกมา เราแช่ไว้ประมาณคืนหนึ่งหลังจากแช่เสร็จแล้ว
แต่ของเราจะแช่
เราก็จะมาบิดผ้าแห้ง บิดผ้าแห้งแล้วก็วางใบไม้ ตามที่เราออกแบบเอาไว้ แล้วก็คลุมทับด้วยผ้ายาง ม้วน นะม้วนให้ระหว่างใบไม้ผ้ายางให้มันแนบชิดกันมากที่สุดนะม้วนเสร็จแล้วก็รัดด้วย เชือก แล้วก็ไปนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็ทิ้งค้างคืนเอาไว้นะคะ
อืม
นะเสร็จแล้วก็มาลุ้นว่าพรุ่งนี้
เราจะได้อะไร
อ๋อจะได้ลาย
จะเป็น
สีอะไร
แบบไหนใช่ไหมคะ
อะไร
ค่ะ
จากจินตนาการของเราที่เราวาง
ส่วนใหญ่แล้วใช้เป็นผ้าอะไรคะที่ใบไม้จะติดสี
ผ้าที่ติดสีได้ดีที่เราใช้ก็เป็นผ้าฝ้ายของเรา
ใบไม้แบบนี้นะคะจะสามารถนำไปพิมพ์ลายบนผ้าได้ยังไงมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไป พิมพ์ลายผ้าจากใบไม้กันนะคะ
ไปดูกันนะคะว่าจะได้สีอะไรนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ผ่านการทำความสะอาดแล้วก็เอามาแช่น้ำยาที่จะทำให้ดูดสีออกจากใบไม้นะคะ อันนี้
หลังจากขั้นตอนนี้เราทำขั้นตอนอะไรบ้างคะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปเก็บใบไม้ ซึ่งใบไม้นี่เราเก็บช่วงเช้านะคะ แล้วก็เราก็จะเอามาวางตามแบบที่เราจินตนาการว่าเราอยากวางแบบไหน ทีนี้การให้ลายของมันเนี่ยมันจะต่างกันทั้งหน้าใบและหลังใบ มันจะต่างกันนะคะ สีจะต่างกัน สมมุติเราวางเนี้ย สมมุติเราจะวางเนี้ยนะคะ วางไปเลยอ่ะ วางเลย อยากวางแบบไหนวางเลย
แล้วหลังจากนี้ล่ะคะเราต้องทำยังไงต่อ
เดี๋ยวเอาเสร็จแล้วนะคะ ก็คลุมด้วยพลาสติกที่สุดค่ะ ตัวนี้สำคัญที่สุดคือการม้วน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าสีจะออกอะไร แล้วนำไปนึ่ง อันนี้นึ่งเสร็จแล้วนะคะ นึ่งแบบ มาแกะกันแล้ว
มากเลยค่ะ
ใบอะไร อันนี้
ใบสบู่
สบู่เลือด
ดูเรื่องสวยๆอ่ะ
ค่ะ
นี่ไอ ตะขบตะขบ
อันนี้ตะขบ
อ๋อ
อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ สวยไหมตะขบสีเหลือง
ใบตะขบสีเหลืองสวยค่ะ
นี่ ทำลายอะไรนะที่เป็นแบบ ที่เขากำลังนิยมอ่ะที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นอะไรได้อ่ะที่ต่างประเทศนิยมค่ะเขาจะเล่นลายนั้นกัน
ลายกราฟิก
ลายกราฟิกใช่เราสามารถเอามาทำลายกราฟิกได้ อย่างเงี้ยใช้ตัวเนี้ยทำเป็นลายกราฟิก
แล้วถ้าเกิดว่า คนที่ชมอยู่สนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ยเขาจะสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
ได้ที่โอท็อปธาตุพนมนะคะในเพจโอท็อปธาตุพนมในเพจของแก้วกริยาแฮนดิคราฟต์ในเพจของมาสุมาในเพจของอีไกในเพจของ อิลิโก้ค่ะสามารถสั่งได้เลยค่ะแล้วก็
มี
หมายเลขโทรศัพท์ก็มี 086 367 9241 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube พาณิชย์พาเลาะรายการนครออนทัวร์แล้วก็ติดตามเพจของดีทีเด็ดเมืองนครพนมนะคะ
ส่วน EP หน้าเราจะไปทัวร์ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ